สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ชาหมักคอมบูชานะคะ เราจะใช้น้ำ ต้มน้ำเปล่า ใช้น้ำเปล่าประมาณสองลิตรค่ะ แล้วก็ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ชาดำลงไปค่ะ ต้มจนชามีกลิ่นหอมค่ะ เราค่อยมาพักให้ มาพักสักครู่ เราถึงจะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำชาที่เราต้มแล้วแล้วกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ เติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนี้จะไม่ สีนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ น้ำตาลละลาย ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้าย เราก็เอาน้ำชาที่เราจะเตรียมหมัก แล้วก็น้ำตาล คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลที่ใช้จะไม่ขัดสี ไอ้น้ำตาลยังไม่ฟอกสี แล้วต่อ ต่อไปเราก็จะเติม ตัวนี้ก็จะเป็น วุ้นหรือสกูปปี้ ที่เราจะเอาหมักลง ที่เราจะ นำลงในโหล ในโหลแก้ว นะคะ แล้วเราก็จะเติม อันนี้จะเป็นหัวเชื้อ เพื่อให้ เพื่อให้ มันได้ทำงานเร็วขึ้น แล้วก็ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝา ถ้าเรามีผ้าขาว ผ้าขาวบาง แล้วก็ใช้ผ้าปิดรัด ไม่ต้อง คืออากาศจะได้ถ่ายเทระบายออกได้ พอครบเจ็ดวัน เราค่อยมาอัปเดตอีกทีนึง ว่ามันจะ รสชาติ เราจะมาชิมรสชาติ ใครชอบหวาน ใครชอบเปรี้ยว กลมกล่อม ค่อยว่ากัน เอารสชาติที่ตัวเองชอบ ส่วนตัวนี้ อันนี้ ครบเจ็ดวันแล้ว ก็เลยแยก แยกน้ำออก กรองเรียบร้อย แล้วก็พร้อม พร้อมดื่ม เราก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ดื่มหลังอาหารนะคะ ดื่มหลังอาหาร เพราะว่ามันจะไปช่วยย่อย แล้วก็ทำระบบขับถ่ายของเรามันก็จะดีขึ้น แล้วก็ ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปต่อต่อไป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นหน้ายาอยู่